สบายดีสำหรับเมื่อนีนสี่พามาเฮียนเห็ดปลาจ้าวเห็ดปลาจ้าวแซ่บๆหอมๆเลยเนื้อแป้งขาวๆกินหอมๆขาวๆเลยเนาะเนื้อแป้งมักปลาจ้าวเอาสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้อาชสิยาวในน้อยนึงแต่ได้ครบเครื่องเรื่องของปลาจ้าวแน่นอนคำชีิว่าวเราเบิงละครจบเรื่องแล้วเนาะอาชสิยาวในน้อยนึงแต่ได้สาระแน่นอนท๊อปอิี่กับไปเริ่มเฮียนมักข้าวก่อน มักข้าวเฮ็ดแป้งข้าวมากเพื่อว่าชิมาเฮ็ดประจาวของเขาเนาะและ้วก็หลังจากเฮาหมักแป้งแล้วก็ชิมาเฮียนสาวประจาวเฮาต่อเลยจบเรื่องแน่นอนนี่เป็นข้าวเหนียวที่มาน้าไว้คืนนึ่งมันไน่ดีแล้เนะแล้วก็เสียบม,มานึ่งมาใส่หดหนึ่งเลยหดน้ำใส่หดก่อนเพื่อว่าบัวให้ข้าวติดหดแล้วเขาก็สาวข้าวใส่ มาค้างหม้อใส่น้ำประมาณสองข้อเนาะมันพดแล้วก็เอาเข้าวห่ลงแบบสิหาฝาปกสินหนึ่งอยู่ประมาณสามสิบห้านาทีอันนี้มันข้าวที่นึ่งสุกแล้วเนาะข้าวเหนียวที่นึ่งสุกละบันนี้ก็เชี่ยวมาล้างเอามาล้างน้ำให้เมื่อข้าวมันออกล้างจากสี่น้ำห้าน้ำล้างดีๆสาวออกดีๆ วิธีนี้ก็สําคัญเขาต้องล้างข้าวให้มันสะอาดให้มันจนว่าบุมีเมือกข้าวจากน้อยพูน่ะให้แป้งของข้าวที่มันอบอันเหนียวๆนะให้มันออกจน,นเบิดลายออกจากห้าหกน้าขันเขาล้างข้าวบด,ดีมันิเน่าได้แล้วก็ข้าวหอมมันชีบุเป็นข้าวมากค่ะนะเขาต้องล้างให้มันสะอาดดีๆบุต้องแพงน้ําล้างประมาณห้าหกน้ําประมาณนี่แหละ หลังจากล้างข้าวได้ห้าหกน้ำเนาะจนให้มันบุมีเมือข้าวนะให้มีแต่มเม็ดข้าวลอนจอนจังสีให้ความเหนียวของข้าวหันออกเบิด์นะเราก็มาทอกใสต่ตะนางแบบซีเพื่อว่าเจงให้น้ำมันออกประมาณห้าหาสิบนาทีในขณะเดียวกันเขาท่าข้าวเขาอยู่เนาะท่าข้าวเขาแห้งน,านา้ำอยู่ซิมอธิบายเรื่องตัวนี้อันนี้เมน่นหัวเสื้อของเป้งเขามาก สใส่ยู่ก้อนเดี่ยวสําหรับข้าวเท่านี้เฮนนะไปทุบให้มันมึนๆอันนี้กระทุบแล้วเหรอเนาะทุบแล้วละใส่ก้อนเดี่ยวทุบให้มันมึนๆประมาณนี้นะเนาะเพื่อว่าสิเอาไปหมักกับข้าวข,ขา้ขขาวเพื่อว่าสิเฮ็ดแป้งข้าวมากอันนี่แหละแม่น dry yeast คันเฮาบ่มีตัตวนี้เฮาใส่ยีสต์ของเฮาที่เฮาเฮ็ดข้าวจี้เฮ็ดอย่างนี้นะก็ได้อันนี้แม่นของเอเชียเนาะ เจ้าสซีไซตัวนี้สำหรับสีเฮ็ดหัวเสื้อของแป้งเขามาค่ะนะกระีมาหมักแป้งเลยอันนี้เม่นข้าวเอาใส้ลงไปก่อนประมาณนี้แล้วกระี่ไส้แป้งนี้ลงไปซํำนีนน้เนาะแล้วก็เข้าลงไป คนมันเข้ากันแล้วแกใส่น้ำตาลอยู่ประมาณร่วงกาแฟซัมนี้เนาะเอาไปอย่างค่อยใส่น้ำตาลเพราะว่ายีสต์นะอาหารของมันเมนน้ำตาลเขาใส่เพื่อว่าให้เป็นอาหารของมันให้มันออกปฏิกิริยาไว้ให้เข้าเขามันออกน้ำไว้ห้นะใส่น้ำตาลเพื่อว่าเป็นอาหารของยีส แต่ว่าบางสูตรขจ้ากะโใไซเพราะว่าความหวานของข้าวเหนียวมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเขาอยากให้มันเป็นไวนะเขาก็ตื้นน้ำตาลลงไปประมาณบ้วงกาแฟก็กกกได้ละซ้ำนี้เนาะคนให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็หาขวดแก้วหรือว่าขวดโหลที่ว่าสะอาดเพื่อว่าเสี่ายวามยัดแปลงเขาขวดแก้วแบบนี้เนาะกระซิมายัดเลย กระชิมยายัดเลยยัดลงขวดเรื่องหัวเสื้อของแป้งเขามากคนนะขาเจ้าจเอาไปเฮ็ดเหล้าอยู่ลาวาน,นะเฮ็ดเหเล้าเหล้าโทเหล้าอีอย่างสินะอันนี้มันกะเป็นเหล้าคือการคันเฮาปลาไวาโดนมันออกน้ําแล้วก็เป็นเหล้าหห้แล้วแล้วเนะาะหหยเสร็โถแล้วล่ะได้เกือบเต็มโถบัดนี้ก็มาอาดัดการอัดกระชิบอดัดแยบหลาย อัให้มันนะ่ะพอมีฮูละบายออกมาแดเพวนันหัวเสื้อของแป้งข้าวมากะนะมันชีไปเฮหดปฏิกิริยา,ากับข้าวเหนียวเฮามันชีให้เกิดเป็นแกส๊สเฮาชีบอัดถึงขั้นแบบซีนะอัดแบบซีให้มันมีลมออกมาแดแก้วเฮามันค่อยบุรัเบิร์ดแล้วก็เสียาปลาไว้อุณหภูมิห้องสามมือมันก็ชีเกิดน้ำออกมามันก็ชีไซดได้สําหรับเฮาไปเฮ็ดปลาจ๋าบ่อหรือว่าเฮาชิปลา้โดนให้มันเกิดน้ําหลายๆ,ลายๆแล้วก็เป็นเหล้าโทเนาะ ทีเฮ็ดเราโทกับเห็ดแบบเดียวกันอี่อันนี้แม่นเข้ามากที่ว่ามักไว้สองมือแล้วนอะมันเริ่มออกน้าเห็นน้ําน้อยนึงละอยู่ก้นนี่นจะเป็นน้ําขึ้นมาละกายสีเป็นละวยังอีกมือนึงกับไซไดละละก้อนเข้ามากเฮาสีเป็นเฮาก็มามักป่าไว้ก่อนเพราะว่าเฮาต้องมักป่าคืนนึ่งสำหรับป่าที่ใสเฮ็ดมือนี้เป็นใสป่าสวายใสป่าสวายอยู่ประมาณ สิปลายโลน้อยนึงนี่แหละประมาณนี้ตัดเป็นตอนให้ได้ขนาดนี้เนาะล้างทำความสะอาดแล้วก็มาเห็ดน้ำหมักกะซืมาเห็ดน้ำหมักกันก่อนอันนี้แม่นน้ำเข้ามาน้ำเข้ามวกหรือว่าซาวไทยขายะห้องน้ำซาวข้าวน้ำเข้ามใว่ไซยู่ประมาณนี้เนาะอันนี้ไม่เกลือไอยู่เต็มถ้วยกระเทินเลย สำหรับสีเฮดน้ำหมักแล้วก็มาคนให้มันเข้ากันคือเกือเปื่อยน้ำข้าวมวกนี่หมายความว่ามันชีส้สอยให้ป่าเฮาบวกขาวเวลาเฮาหมักน้ำขา้าวมวดแล้วก็เกลือน้ำขันชีหมักแต่เกลือก็ได้อยู่หักแต่ว่า มันบุกเข้าดีคือเราเห็ดน้ำแบบซีนาเพราะว่ามันเป็นน้ำแบบซีมันซีเข้าซึมเข้าไปในปากของเขาได้ดีก่อนกะคนให้มันเข้ากันให้เกลือเขาเปื่อยดีๆแล้วก็มาทอดใส่กับป่าเลย หมักไว้คืนหนึ่งสาวซีโซบงสิเนาะน้ำเค็มน้ำข้าวมันที่ซึมเข้าในป่าได้ดีคันหอมหมักแบบสิใหนะ้มาหรือว่าทีหมักตะเกือยก็ได้แต่ว่ามันได้ผลก่อนคันหเหตุแบบสิฮนะอันนี้เป็นป่าพักไว้มือหนึ่งมือหนึ่งกับคืนหนึ่งสาวซี่โมอง แส่น้ำเกลือ,อไว้เนาะมันก็ชิแข็งแข็งแบบชิเนื้อมันนะชิเด้งเด้งเอามาเข่งแข็งเด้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 งนุนนนเอามาจังสิเนื้อมันชิงามแข็งแล้วกลับมาล้างน้ำเกลือออกป่ะนี่เอามาล้างน้ำเกลือออกถอกน้ำเกลือออก ล้างออกไล่ออกเจ็บสามน้ำก็ได้ละเพราะว่าให้มันเค็มหลายนะแต่ว่าความเค็มมันก็เข้าไปในป่าเรียบร้อยแล้วเนาะกลล้างออกล้างความคาวล้างเมือกล้างอย่างมันออกล้างจากสามน้ำเฮ็ดแบบสิจากสามน้ำ ท้งสามน้ำเนื้อมันเด้งดีขนาดเนื้อป่าเพราะว่าเกลือมันเข้าไปทางไหนนะเด้งออกมาแบบนี้เนาะมาเบิ่งน้ำเข้ามากักน้ำเข้ามักหรือว่าน้ำเข้ามากเนาะมันออกน้ำละเห็นบ่เห็นน้ำบ่ดิเป็นน้ำเล่าซํำนี้มันใสได้ละคือที่เห็นอยู่เนาะดิน้ำ อันนี้เขาอัดไว้เพียงแต่น่ะสองชั่วโมงก่อนหน้านี้มึงด้ยวยซิมาไข่ให้เบิ้งซิมีซิมีแก๊์กินเหล้าทวนคันเย็นกินน้ำมันนียก็เมาอะละนี่บันนี้ก็ซิมามากนะักเนาะอันนี้แม่เข้ามากักหรือว่าเข้ามากเนาะเอาลงไปเรียบร้อยละสำหรับไผ่ที่บุก,กินแป้งน,นัวกับหัวกระเทียมเนาะ กะิซาวตั้งแต่แป้งเข้ามากนี่กะปานี่กะหมักไว้ก็เปลี่ยนคือกันมันก็เป็นปะจาวคือกันแต่ว่าตั้งแต่ว่าความแซบมันสีต่างกันเท่านั้นเองสําหรับงานนี้ชิบูใส่เกลือได้เพราะว่าป่าเฮามันมีความเค็มอยู่ในตักของมันแล้วมันพอดีแล้วนะใส่ตั้งแต่แป้งนัวใส่โจมหนึ่งหรือประมาณบ่วงตะแกงกับหัวกระเทียมหัวกระเทียมบดหรือว่าตําก็ได้สองกัม บางคนเพิ่นบุก,กินเป่งน,นัวกระใส่ตั้งแต่น่ะนเข้ามัดนี่กระปา๋ามันก็เป็นคือกันมันกระส้มคือกันแต่ว่าขันใสเป็งน,นัวความแซบมันกระชีต่างกันแล้วเนะาะกระโบธาด้คั้นมันมีแต่สาวสาวให้มันเข้ากันซื่อชื่อสาวสาวให้มันเข้ากัน ว่าน้ำเข้ามามันกะสิเข้าไปทางในตัวป่ามันฮ็ดให้เนื้อป่าสีหวานๆน้อยนึ่งเค็มๆหวานๆนัวๆทอดกลิ่นแซบหลังจากหมักไว้สามมื้อคันยากกะกินได้แต่ว่าอยากให้มันแซบอิหลีกะทิดหนึงทิดหนึ่งพูดีแซบเลยป่ามันจะจะออกรสส้มขึ้นมาหน่อยนึง ผู้ดีแซบเลยมากทิศหนึ่งบัดน,นี้ก็เสี๊ยวคืนใส่โถ่คือเกา่าไส่โถ่มาละกะอัดดีดีทิศหนึ่งละก็ผู้ดีกินกรบมยัดใส่โถ่คืนคือเก่้าโถ่น้ำเข้ามากของเขาเนาะหรือว่าน้ำเข้ามากละก็มาอัดบันนี้อัดแยบแบเลยอย่างซีเลยเนาะทิศหนึ่งทิศหนึ่งละก็เป็นกินละ ดีแซบเลยปะไว้อุณหภูมิห้องสำหรับเนื้อเข้าวมักนี่ก็ข่าวดีขนาดข่าวหอมหอมคือกินเหล้าโทตุกที่1เต็มละอันนี้เป็นตุกที่สองเอามาให้เพื่อวาสิมักรประจาของเขา ดีได้สองโถได้สองตุก